ปี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตามปฏิทินสุริยคติโตเกียวแขวงคิตะโอ้เป็นเมืองที่เรียกได้ว่าแออัดใช้ได้ในรถไฟนี่ก็มีควันออกจากปากชายคนหนึ่งมันก็ระเบิดออกมาทุกคนต่างแตกตื่นและวิ่งหนีและก็ปล่อยโบกี้ไว้ที่พระเอกกูด้วยโอ้ยจากคนดีๆกลายเป็นปีศาจได้ขนาดนี้พระเอกก็ตั้งใจจะส่งมันไปสู่สุคติแหละแต่แบบว่าหน่วยดับเพลิงมาแล้วอะครับผมพวกคุณพลาดแล้วที่คุณไปห้ามพระเอกเอาละครับเตรียมพร้อมสวดส่งวิญญาณได้เลยกระสุนดับเพลิงพิเศษยิงได้โอ้โหขนาดนั้นยังดับไฟไม่ได้อะครับทุกคน
その魂よ。
炎炎の炎に着せ。
กระท่อม เอ้ย ลาท่อม หลอดไฟกำลังจะตกลงมาเหล็กใส่เกียร์มาพุ่งไปช่วยเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น first impression ที่โรแมนติกดีแล้วนะ ขอโทษที่แนะนำตัวช้าครับพลดับเพลิงรุ่นสามชินลาคุซาคาเบะครับ นี่เนี่ยเลยรอยเท้าปีศาจ อ้าว แล้ว แล้วจ้องผมไหมอะครับณโบสถ์ดับเพลิงที่แปดนี่คือหน่วยตั้งใหม่จริงป้าทำไมมันโกโลโกโสแบบเนี้ย Come on guy ทั้งสองก็เดินไปอย่างเงียบๆจนพี่แว่นถามว่ามันโทรมสินะอ๋อมาถึงก็เปลี่ยนชุดเลยเว้ยแต่แบบผู้กองคุณจะห้อยหัวแนะนำตัวไม่ได้พี่แว่นเป็นผู้หมวดชื่อว่าทาเคฮิสะฮินาวะว่าแต่ทำไมรูปสมัครนายถึงต้องยิ้มอะตอนตื่นเต้นผมจะหน้าตึงเลยเหมือนยิ้มครับจริงเหรอจ๊ะไหนลองสบตาเจ้ดูหน่อยแส แหมนายเนี่ยน่ารักใช้ได้เลยนะเนี่ยไม่ใช่ว่าผมอยากจะยิ้มเย้ยใครนะครับจะว่าไปทำไมนายถึงอยากจะเข้าหน่วยพิเศษนี้ผมมาเพื่อเป็นฮีโร่ครับผม <laughs> ยังไงซะที่นี่เราต้องทำงานเป็นทีมนะตอนเป็นเด็กเกิดอุบัติเหตุตอนไปฝึกถูกเรียกว่าปีศาจตอนนี้ก็เลยจะมาเรียกคะแนนเหรอฉากนี้ผมคิดว่า Facebook ไม่น่าจะซีเรียสมั้งนะ <laughs> อาเจ๊หัวดำเนี่ยถึงแม้จะดูโหดแต่อยู่ในโหมดโลกสวยจ้าสองสาวได้มาแนะนำตัวกับพระเอกในระหว่างที่อาเจ๊กำลังจีนเลยป้าเข้าหัวเลย คืออาเจ๊ตอนเนี้ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จใช่ไหมแล้วยิ่งแบบว่าทำตัวน่ารักด้วยอะครับอะไรกันพ่อฮีโร่อะไรคุยอะไรเหมือนพี่แว่นจะชอบเจ๊หัวดำนั่นเนี่ยเอาล่ะเริ่มประชุมได้เราไม่รู้ว่าคนไฟลุกเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงจู่ๆทั่วโลกก็มีเหตุการณ์นี้ขึ้นมารุ่นแรกเนี่ยจะควบคุมตัวเองไม่ได้มันจะไม่หยุดอยู่กับที่จนกว่าแกนกลางจะถูกทำลายภารกิจของพวกเราคือส่งคนไฟลุกไปสู่สุคติและมีหน้าที่สืบว่าคนไฟลุกนั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไงเราต้องเป็นฮีโร่ให้ได้ในระหว่างที่พระเอกนอนก็คิดถึงคุณแม่พระเอกเนี่ยอยากเป็นฮีโร่ตั้งแต่ยังเด็กแล้วคนรอบตัวเรียกพระเอกว่าปีศาจแม้กระทั่งเครือญาติของตัวเองเพราะหน้าตาที่ยิ้มอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ชินละเตรียมตัวพร้อมในสามสิบวิซะผู้กองไม่มีพลังพิเศษคนไฟลุกคือภรรยาของผู้จัดการโรงงานซิสเตอร์ไม่มีพลังพิเศษผู้กองแว่นมีพลังรุ่นสองอาเจมีพลังพิเศษรุ่นสองพระเอกมีพลังพิเศษรุ่นสามรถดับเพลิงพิเศษหุ้มเกราะ matchbox รถบนถนนทุกคันผีกทางให้กับรถดับเพลิงด้วยจ้าพลังงานพร้อมใจพร้อมไปได้เอาล่ะน่าจะได้เป็นฮีโร่แล้วนะตอนนี้ผู้ชายทุกคนก็ช่วยกันพ่นน้ำอย่างเต็มที่คนไฟลุกครั้งนี้บอกเลยว่าคลุ้มคลั่งพอสมควรเหมือนประมาณว่าจับได้ว่าผัวมีกิ๊กอะไรอย่างนี้เลยล่ะ คุณสามีที่เห็นภรรยาของตัวเองกลายเป็นคนไฟลุกเนี่ยก็อ้อนวอนซิสเตอร์ใหญ่เลยครับช่วยส่งเมียของผมไปสู่สุคติด้วยเถิดนี่ไงแค่นี้ก็เป็นฮีโร่แล้วนะจ๊ะโอ้โหคุณแม่ครับคือแบบโคตรจ้าบเลยครับนี่คือรอยยิ้มที่แท้จริงข้างในโรงงานนี้บอกเลยว่าไฟท่วมเลยพอพระเอกได้เห็นภาพและสูดกลิ่นของไฟเข้าไปเขาได้ย้อนนึกถึงอดีตโดยฉับพลันในระหว่างที่พระเอกนั้นเสียอาการทุกคนในทีมหาได้ทิ้งพระเอกไม่เพราะพวกเราคือพวกพ้องความกลัวทำให้เราตัดสินใจได้อย่างสุขุมแต่ในทางกลับกันอย่ากลายเป็นคนขี้ขลาดซะละเอาล่ะพระเอกฟื้นตัวอาเชของเรามีพลังในการควบคุมไฟ ในตอนนั้นคุณแม่บอกให้พระเอกรีบหนีไปทุกคนต่างโทษว่าเป็นฝีมือของพระเอกฉันไม่ได้ทำตอนนั้นมันมีอะไรบางอย่างอยู่บางอย่างที่นอกจากพวกเราน่าขยะแขยงไงไอ้ปีศาจหลังจากนั้นผมไม่สามารถยิ้มจากใจได้เลย
あの日からまともに笑えなくなっちまった。
พอตื่นขึ้นมาก็พบกับแสงสีฟ้าบนชุดของพลดับเพลิงพระเอกสลบไปห้าวินาทีได้ในเมื่อพระเอกลุกขึ้นมาได้แล้วเอาล่ะทุกคนเตรียมประจันบานเวลาสามทุ่มสิบนาทีช่วยภรรยาของเจ้าของโรงงานไปสู่สุคติ
はい。
เราอยากเป็นฮีโร่เพื่อปกป้องคุณแม่และน้องชายคุณแม่น้องชายผมขอโทษนะแต่สัญญาอีกข้อผมจะรักษามันไว้ให้ได้คุณแม่ครับผมไปเลยนะฉันไม่ใช่ปีศาจแต่ฉันจะเป็นฮีโร่
シスター、祈りを。
はい。
お前は悪魔だ。
炎は魂の息吹、苦炎は魂の解放。はい。
魂よ。
อาเจตกใจในพลังของรุ่นที่สามขอให้ไปสู่สุคตินะครับล่าชอมแล้วแล้วเมียผมล่ะครับเจ้าหน้าที่ชินระส่งเธอไปสู่สุคติอย่างไม่ทรมาน ผมขอบคุณมากเลยนะครับเจ้าหน้าที่ชินระทุกคนต่างปรบมือให้กับเหล่าฮีโร่ของพวกเขาลูกเท่มากเลยจ้ะและนี่ก็คือยิ้มที่ออกมาจากใจอีกครั้งแกตายฆ่าตัวตายหรือป่วยตายแต่ที่น่าสยดสยองมากที่สุดก็คือไฟครอบตายโอ้นี่มันปราสาทของฉันทั้งสองได้คุยกันถึงการแข่งขันพลดับเพลิงมือใหม่อ๋อแล้ววันนี้ก็จะมีเด็กใหม่มาด้วยนะส่วนพวกฉันก็จะแบบว่าไปคอยให้กำลังใจละกันแสงส่องเข้ามาผ่านหน้าต่างของปราสาทหลังใหญ่มีฮีโร่มือใหม่ที่เต็มไปด้วยแผลใจถ้าเป็นพลดับเพลิงที่อยู่ในที่เกิดเหตุวันนั้นเขาอาจจะรู้ก็ได้มาถึงก็ทักทายกันว่าไอ้ปีศาจไอ้อัศวินเสงเคลงร้อนขนาดนี้มันต้องจัดกันเละณดาดฟ้าของปราสาทคุณเจก็กำลังจุดไฟด้วยแอลกอฮอล์จึงได้มาเป็นน้องไฟดุกดิกที่น่ารักรุ่นสองนั้นไม่สามารถจุดไฟได้ด้วยตัวเองเหมือนซิสเตอร์จะชอบไฟที่เป็นรูปร่างสวยๆ ฉันคืออาเธอร์บรอยราชาอัศวินผู้มีพลังพิเศษรุ่นที่สามพวกคุณคือเจ้าหญิงสินะครับคือไอหมอเนี่ยถ้าเราด่ามันว่าอัศวินขี้กากมันก็จะเปลี่ยนจากอัศวินเป็นราชาเฉยเลยทั้งที่มันเป็นแค่คนบ้าปัญญาอ่อนแท้ๆแต่แบบว่าสาวๆติดเต็มเลยใครว่าชินระออกจะเท่อะไรนี่มีเรื่องอะไรเนี่ยอะไรนี่มันอะไร ห้ามเอาไฟมาเล่นอีกเข้าใจไหมอ่ะฝากตัวด้วยนะบนหน้าโต๊ะกลมโต๊ะเกลิมอะไรผู้น้อยโอ้โหอยู่ใน safe zone เลยนะพวกมึงเนี่ยอ่ะช่างเถอะแม่เก๊กล่อเชียฉันขอทดสอบนายสองคนหน่อยละกันมากิเป็นคู่มือให้สองคนนี้ด้วยเด็กๆเต็มที่เลยนะเพราะมากิเคยเป็นทหารเก่ามางั้นมาเริ่มกันเลย โอ้ยอาเจ๊จะน่ารักไปไหนเนี่ยแต่ว่าตะเกียเหมือนเห็นผู้กองออกกำลังกายอยู่อะว้าย ว่านึกว่าเจอซีเลียวชินละน่ะมั่นใจในพลังของรุ่นที่สามมากเกินไปหน่อยมางั้นก็ถึงตาของฉันแล้วสินะแม่พอหนุ่มเสกดาบออกมาอย่างเท่บอกเลยว่าพลังของดาบนี้เธอดับไม่ได้ดาบ Excalibur ของฉันทำมาจากพลาสมาดับไม่ได้หรอกนะจ๊ะแต่อัศวินน่ะจะไม่ทำร้ายเจ้าหญิงนี่แน่นี่แน่ต่อหน้าเจ้าหญิงต้องคุกเข่าเข่าเสยไปที่ปลายคางเด้แก้แค้นให้กับหมวดแว่นแล้วนะคะผมว่าและสองคนนี้แม่งต้องชอบกันบังอาจด่าฉันว่ากอริลลาเขาราดน้ำลงน้ำมันแท้ๆเลยพอชินระพูดขึ้นมานี่คือแบบพี่สาวทำไมทำหน้าเหมือนยักษ์อย่างนั้นล่ะครับในเมื่อดับไฟไม่ได้ก็ควบคุมมันเลยละกันถ้าทั้งสองเป็นปีศาจและอัศวินยายมากินี่ก็แม่มดแล้วล่ะเธอดูดเอาไฟของทั้งสองมาเป็นไฟของตัวเองรุ่นที่สองแล้วไงถ้ามีไฟฉันก็ไม่แพ้เอาเถอะถ้างั้นก็พอแค่นี้ก็ได้ณร้านราเมงทั้งสองแม่งก็ยังกินแข่งกันอุ้ยน่ารักจังเลยผมจิ้นได้ไหมเนี่ยราเมงร้านนี้บอกเลยว่าเด็ดจริงผู้กองใจดีแบบนี้เคยของขึ้นหรือเปล่านะสงสัยอะไรเจ๊จ๊ะแม่ผู้กองกับอัศวินขี้เก๊กนี่เข้ากันดีดีนี่คือขวานดับเพลิงรูปแบบที่เจ็ดถ้าเหนี่ยวไกจะมีตะปูศักดิ์สิทธิ์ออกมาส่วนอัศวินน่ะเขามีดาบของตัวเองอยู่แล้วอัดไฟของตัวเองเข้าไปในดาบพลาสมาที่มีความร้อนและเข้มข้นสูงแต่แบบผู้กองต้องแบกอาวุธกว่าสามสิบโลแถมยังให้ผู้หมวดมาแบกช่วยด้วย คนไฟลุกปรากฏตัวที่แขวงไทโตเขตอิเลียค่ะคราวนี้เป็นบ้านที่รั้วติดกันเพราะฉะนั้นพอเผามือหน่อยรับรูปแบบที่เจ็ดไปชินละอาวุธห้ามไม่ใครเห็นไปอันขาดแต่แบบเหตุการณ์นี่ปกติมากเลยครับทุกคนเด็กสาวคนนี้เสียทั้งพ่อทั้งแม่ก่อนหน้านี้แม่คนนี้ก็พ่อสินะอาจจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นได้ทุกคนห้ามประมาททั้งสองดันควักอาวุธออกมาซะงั้นฉันบอกไปแล้วไงว่าห้ามให้ใครเห็นอาวุธคนไฟลุกน่ะเคยเป็นคนมาก่อนใช่ไหมล่ะมีหลายคนที่คิดว่าตัวเองเป็นนักแสวงบุญคนที่เราส่งเขาไปสู่สุคติคือคนสำคัญของคนที่ยังอยู่เก็บอาวุธซะอย่าให้ญาติเห็นถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่หน่วยฉันแม่แห่ในที่สุดตัวร้ายก็ปรากฏตัวสักทีไฟที่ระเบิดออกมาน่ะเกิดจากบักนี่เปลวไฟนี้ยังตัดสินไม่ได้ว่าเป็นของคนไฟลุกพอเข้ามาปุ๊บก็รู้สึกหดหู่เลยครับแต่เขาไม่ได้แบบว่าทำอะไรเลยโอ้โหมองมายังรูปครอบครัวด้วยอัศวินขอเป็นคนจัดการเองเพราะเขาคนนี้กำลังทรมานอยู่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีส่งคนไฟลุกไปสู่สุคติอัศวินพร้อมซิสเตอร์ก็เริ่มสวดเลย
灰は灰としてその魂よ。
ラートム。
จำไว้นะความชินชาน่ากลัวที่สุดจู่ๆก็มีผงอะไรลอยออกมาและเกิดการระเบิดรอบตัวทุกคนรีบออกไปผู้กองได้ไปเอารูปครอบครัวจนตัวถูกทับใครมีคนทำวะแม่งเกินไปสุดยอดนะป้าจะพวกดับเพลิงหน้าโง่เนี่ยมันแค่น้ำจิ้มชัดเจนเลยว่ามีมือที่สามคนที่มาซ้ำเติมผู้เหลือรอดฉันจะจับมันให้ได้ไออัศวินถึงกับเก็บดาบมิดชิดลูกสาวคนนี้น่าสงสารเหลือเกินคุณพ่อของคุณเผชิญหน้ากับเปลวไฟได้อย่างกล้าหาญท่านทั้งสองต้องคอยปกป้องคุณอยู่แน่นอนครับ
すみません。何もできませんでした。
だからこそ、できる限り残された遺族に寄り添い。
ทั้งพระเอกและอัศวินนี่ก็นอนไม่หลับมีบางอย่างที่ต้องนอนหลับเท่านั้นนะถึงจะเห็นหลังจากนั้นทั้งสองก็หลับตาแล้วก็จินตนาการเลยพวกเราต้องรีบหยุดปรากฏการณ์คนไฟลุกให้ได้
俺たちがこの人体発火現象を早く止めるんだ。
ไอ้ผงนี้นี่มันผงระเบิดตอนที่แล้วนี่หว่า โลกตอนนี้กำลังวุ่นวายมีหลายประเทศที่ล่มสลายไปพื้นที่อยู่อาศัยเนี่ยก็มีน้อยโดยเฉพาะจักรวรรดิโตเกียวซึ่งเป็นบริเวณโบสถ์เซโยและกลุ่มธุรกิจไฮจิเมะได้สร้างโรงไฟฟ้าพลังไฟอามาเทราสึเจ้านี่ที่นายสร้างให้นี่มันสุดยอดจริงๆหน่วยพิเศษที่แปดมีปีศาจอยู่ใช่ไหมฉันได้สืบข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยละหน่วยนี้กำเนิดจากบุคลิกที่แข็งแกร่งและแรงดึงดูดของไอ้ผู้กองมันช่างน่าสนใจจริงๆเลยโดยเฉพาะชินระชิคุซาคาเบะสาวโยสวัสดผู้นี้เป็นพลดับเพลิงชั้นสองมีพลังพิเศษรุ่นสามโอ้ยแหลมแหลมเกินไปเลย
わあ、ワンワンニャイ。
นี่คือมาสคอตของกรมดับเพลิงตัวแรกนี่คือแบบเป็นหมาหน้าตาลุงนะเนี่ยนี่คือเจว่าตาลุงน่ารักเหรอ
ええ
นี่คือที่นั่งแขกผู้มีเกียรติตอนนี้พระเอกกำลังหาคนคนนั้นอยู่และเขาก็เจอเขาได้รีบวิ่งเข้าไปทักทายและได้ถามเรื่องราวเมื่อสิบสองปีก่อนแต่แบบมีคนมาขัดจังหวะอะครับ
ごめんなさい。
何笑ってんだ。
พระเอกก็ยังวิ่งตามตื้อผู้กองหัวขาวแต่ก็ยังมีประกาศมาขัดขวางปีหนึ่งมีเหตุเกิดขึ้นกี่ครั้งแล้วนี่ผ่านมาสิบสองปีใครจะไปจำได้ที่นี่จะจำลองที่เกิดเหตุหลังจากที่ช่วยผู้ประสบภัยได้แล้วให้ไปที่เจ้าหน้าที่ที่จำลองเป็นคนไฟลุกเอาล่ะทุกคนระวังไปทุกคนต่างวิ่งไปอย่างไวยกเว้นพระเอกพอแบบผมก็บินไปเองเลยละกันน้องแมวไม่ยอมแพ้ครับใส่เกียร์แมวแล้ววิ่งตามเลยภารกิจนี้ก็รีบทำรีบเสร็จจะได้ไปตามตือผู้กองหัวขาวต่อพอเข้ามาปุ๊บก็เจอเลยเจอตัวร้ายเลยฉันจัดการเรียบร้อยแล้วมามาคุยกันเรื่องสิบสองปีก่อนน่ะอยากรู้ปะอยากรู้สิท่าเสียทั้งคุณแม่และน้องชายไปแกแกเป็นใครกันในระหว่างนั้นพระเอกก็เป็นห่วงเจ้าหน้าที่บังอาจไม่สนใจฉันฆ่าทิ้งเลยดีไหมพระเอกพุ่งเข้าใส่อย่างไวพร้อมเต้นบีบอยดับไฟในมือมันแกรู้อะไรบอกมาให้หมดงั้นถ้าทำให้ฉันสนุกได้เนี่ยจะบอกให้ละกัน อะไรเนี่ยฮะทำไมกากได้ขนาดนี้ฆ่าแม่งเลยดีไหมเนี่ยตายกูตายแน่นายนี่เจ๋งว่ะขนาดนี้ยังยิ้มได้มาจะบอกให้ละกันน้องชายของแกยังไม่ตายโชว์โดนไฟคลอกไปแล้วนี่ถ้ายังไม่ตายตอนนี้เขาอยู่ไหนไม่สงสัยเลยว่าใครปิดบังอยู่นั่นไงพอจะนึกออกแล้วล่ะสินอกจากนั้นแกรู้ได้ยังไงอ้อยสนใจฉันถึงขนาดนี้นายแม่งเจ๋งว่ะนายกำลังสงสัยหน่วยดับเพลิงอยู่ใช่ไหมมาเป็นปีศาจกับฉันแล้วค้นหาความจริงฉันไม่สนแกทำลายเจ้าหน้าที่โอ้ยน่าผิดหวังจริงๆเลย สุดยอดเลยนี่คือพลังของปีศาจ หัวใจแทบวายถึงหน้านั้นมีอะไรน่าเกลียดอยู่ลุกออกไปจากตัวอัศวินก่อนได้ไหม ข้างหน้านั้นน้องแมวรีบวิ่งเข้าไปอันตรายก็พุ่งเข้ามาแต่อัศวินก็ช่วยไม่ได้โอ้ยตัวเกะกะมาจนได้พวกนายมาก็ดีแล้วรีบไปแจ้งผู้กองทีจะไปกลัวอะไรฉันจะจัดการมันเองไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยโอ้ฟันเร็วดีนะแต่แบบฟันไม่ได้เรื่องอ่ะ ฉันบอกแล้วไงว่านี่ไม่ใช่การแข่งถ้าแกยืนกรานจะเป็นฮีโร่แล้วล่ะก็งั้นก็เริ่มจากการช่วยทุกคนที่อยู่ที่นี่เนาะเพราะตอนนี้มันโปรยขี้เถ้าไปทั่วเลยแล้วเจอกันใหม่เปลี่ยนใจตอนไหนก็บอกได้นะขอให้โชคดีทุกคนรีบหนีตอนนี้จะระเบิดแล้วอัศวินไปฟันเพดานนี่ต่อด้วยน้องแมวจิ้มมันออกตอนนี้คือพระเอกแบกสี่คนเลยก็ดูเอาละกันนะครับว่าสุดแค่ไหนหน่วยที่หนึ่งนี่คือแบบเละแน่ๆคนดับเพลิงต้องเป็นฮีโร่สิวะ ตอนนี้น้องแมวคือแบบสติแตกไปแล้วอัศวินกูตอนนี้คือสวดภาวนาเลยโอ้โหผู้กองผมขาวนี่มาอย่างเท่เลยเออแล้วผมล่ะครับโอ้โหข้างล่างมีเพื่อนๆรอรับอยู่สุดยอดนี่คือจิตวิญญาณของหน่วยแปด โชคดีจริงๆที่พวกคุณมีกล้ามกัน ว่าอะไรนะเอาล่ะพระเอกก็ช่วยทั้งสองคนได้อย่างปลอดภัยตอนนี้สถานที่นี่คือแบบพังไปหมดแล้วผู้กองหัวขาวถึงกับเดินมาขอบคุณพระเอกด้วยตัวเองที่ได้ช่วยลูกหน่วยของเขาไว้แต่พระเอกก็ไม่ค่อยจะรู้สึกสักเท่าไหร่จนผู้กองหน่วยตัวเองมาครับพระเอกนี่แบบดีใจเลยเอาล่ะงานนี้ก็จบลงละลูกน้องของนายเนี่ยสุดยอดว่ะพอดับพงดับเพลิงอะไรเสร็จก็เริ่มตรวจสอบสอบสวนได้เลยผมได้เจอชายน่าสงสัยข้างในนั้นผมสงสัยครับพวกคุณปิดอะไรไว้หรือเปล่าพวกเราต่อสู้เพื่อผู้คนจริงๆใช่ไหมครับมันก็ใช่แต่ว่าหน่วยพิเศษเกิดจากโบเซโยกองทัพโตเกียวและกรมดับเพลิงสามสถาบันมารวมกันแต่ละสถาบันก็มีอิทธิพลต่อหน่วยต่างๆอาวุธที่พวกเราใช้เนี่ยก็มาจากไฮจิเมะไฮจิเมะควบคุมเงินทุนและผลประโยชน์ไว้จำนวนมากข้อมูลของแต่ละหน่วยก็จะเก็บไว้ส่วนตัวไม่มีการแชร์ข้อมูลใดๆทั้งสิ้นอาจมีบางหน่วยที่รู้แล้วก็ได้แล้วก็อาจจะมีบางหน่วยงานที่คิดไม่ซื่อไม่ใช่แค่นายฉันก็สงสัยหน่วยดับเพลิงเหมือนกันหน่วยของเราก่อตั้งโดยสมาชิกบางส่วนของกรมดับเพลิงหน่วยเรามีหน้าที่สืบสวนหน่วยหนึ่งถึงหน่วยเจ็ดต้องมีสักหน่วยที่รู้ความลับของคนไฟลุกแล้วแน่ๆเราจะหามันให้เจอแล้วก็ช่วยทุกคนพระเอกนี่แบบซาบซึ้งใจจนดาวเต็มฟ้า งานนี้พระเอกช่วยเต็มที่ฉันดีใจที่นายอยู่หน่วยเราตอนที่สามก็ได้จบลงไปแล้วถ้าหากว่าทุกท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรากดไลค์เพจและก็กดติดตามเลยเรื่อจะมีบางคนที่แบบทนรอไม่ไหวก็สามารถไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์และก็ฟรีๆได้ที่ เอ ไอ เอส Play เลยนะจ๊ะมียันภาคสองครับผมเขาไม่ได้จ่ายนะนี่เต็มใจพูดเลยอ้าวละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนด้วยนะจ๊ะ